ศัตรูคือดิจิม่อนร่างสุดยอดจากภาคโกสต์เกม Part 2บอกได้เลยว่าสยองทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการ The Enemy ในวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันกับศัตรูคือร่างสุดยอดจากดิจิมอนภาค Ghost Game นะครับผม ซึ่งร่างสุดยอดก็มีทั้งหมด 10 ตัวที่ผมนับได้ในภาคนี้นะครับ ที่ปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะที่ต้องต่อสู้กับพวกพระเอกเป็นเรื่องเป็นราวนะ และทีนี้เนี่ย part ที่แล้วทำไป 3 part นี้ 3 part หน้า 4 ก็จะจบลงนะครับผม ซึ่งใน part นี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามี story การวิวัฒนาการร่างสุดยอดของเด็กๆที่ถูกเลือกถึง 2 ตัวเลยทีเดียวเชียวนะ ซึ่งที่จริงเหตุการณ์วิวัฒนาการร่างสุดยอดของพวกเด็กๆเนี่ยผมเคยทำไว้แยกเป็น part ของเด็กๆไปแล้ว แต่ทีนี้เราจะมาพูดในมุมของดิจิมอนที่เป็นศัตรูกันแล้วกันนะครับว่าเขามีข้อมูลอะไร แล้วทีนี้พวกเด็กๆวิวัฒนาการแล้วต่อสู้อะไรกันยังไงบ้างครับ ซึ่งก็เกริ่นเท่านี้กันพอประมาณนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าดิจิมอนร่างสุดยอดที่เป็นศัตรูต่อสู้กับพวกเด็กๆ 3 ตัวในคลิปนี้จะมีตัวอะไรยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมตัวนี้โคตร peak นั่นก็คือ Ancient Sphinxmon ครับ Ancient Sphinxmon เนี่ยบอกก่อนเลยว่าเป็นถึง1ใน 10 นักรบในตำนาน 10 นักรบในตำนานนี่ก็คือจะเป็นพวกดิจิมอน Ancient ต่างๆ พวกเขาก็ทำสงครามกับยุคนั้นและสูญเสียชีวิตไป จนเรียกว่าไม่มีตัวตนอยู่มาถึงยุคปัจจุบันแล้วนะครับอ่ะทีนี้ใน story ของอนิเมะบางครั้งจำเป็นต้องใส่มาเขาก็ต้องใส่มาแบบนี้แหละครับ คือมันก็ยังมีชีวิตอยู่ในฐานะที่ว่าเป็นดิจิมอนโฮโลแกรม Ghost ของภาค Ghost Game นั่นเองครับ ซึ่ง Ancient Sphinxmon ที่ปรากฏขึ้นมาในตอนของภาค Ghost Game นะครับคือตอนที่ 58 นั่นเองนะ Ancient Sphinxmon เนี่ยจะทำหน้าที่ในการถามผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมา คือเหมือนกับว่าเป็นปริศนานะครับผมถามนู่นถามนี่ โดยคำถามเนี่ยมันเป็นการชี้นำให้เป็นคำตอบที่เขาต้องการนั่นแหละครับ คือถามว่าอะไรที่มันดูไร้อารยธรรมดูไม่สมบูรณ์ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่โดนถามไปก็จะไม่รู้ครับว่าคำตอบมันคืออะไร แต่ทีนี้เนี่ยคำตอบที่ตัว Ancient Sphinxmon เขาหมายถึงคืออารยธรรมของมนุษยชาตินั่นเองครับ ซึ่งคำตอบมันเป็นอย่างนี้ แล้วใครที่นึกไม่ถึงว่าคำถามของ Ancient Sphinxmon มันต้องตอบแบบนี้นะ ก็ต้องถูกทำให้กลายเป็นอิฐบล็อกครับผมซึ่งตอนกลายเป็นอิฐบล็อกนี่คือน่าสยองขวัญมากนะครับ คือเหมือนกับจะมีแท่งอะไรพวกนี้พุ่งออกมาจากร่างกายของคนที่ตอบคำถามไม่ได้ หลังจากนั้นร่างกายของคนคนนั้นก็จะค่อยๆถูกเปลี่ยนเป็นแผ่นหินสีเหลืองๆนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ของ Ancient Sphinxmon ในตอนนี้ด้วยนะ โดยที่ว่า Ancient Sphinxmon ก็ทำแบบนี้กับผู้คนไปผู้คนมา ซึ่งพอเรื่องมันแดงไปถึงพวกเหล่าตัวเอกนะครับ ก็ต้องมีการมาสืบค้นเรื่องราวแล้วว่าต้องทำอะไรยังไง ก็จะมีคนที่เป็นเพื่อนของรูริก็จะเป็นเหยื่อของ Ancient Sphinxmon ไป นอกจากนั้นแล้วฮีโร่กับคิโยชิโร่ที่เข้ามาใกล้ๆ ก็ได้เจอกับ Ancient Sphinxmon โดนบททดสอบเดียวกันเลยครับผมตอบคำถามไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นอิฐบล็อกให้กับ Ancient Sphinxmon ไปนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องราวตรงนี้มันผูกได้ดีนะก็คือ Ancient Sphinxmon เนี่ยถ้าเกิดว่าใครรู้จักพวกสฟิงซ์อยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องอะไรพวกนี้กับอียิปต์ใช่ไหมครับซึ่งในเรื่องราวทั้งหมดของดิจิมอนภาคโกสต์เกมมันจะมีการพูดถึงดิจิมอนตัวหนึ่งที่เป็นทีมอียิปต์เหมือนกันนั่นก็คือมามิมอนที่เป็นเพื่อนพ้องของฮีโร่นั่นเองครับซึ่งมามิมอนเนี่ยพอจะจับทางได้ว่า Ancient Sphinxmon เนี่ยเขาต้องการทำอะไรและตอนนั้นมามิมอนก็ได้เข้ามาร่วมศึกด้วยนะครับผมมาพยายามที่จะพูดคุยสื่อสารแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้สิ่งที่มามิมอนกลัวเนี่ยมันเกิดขึ้นซึ่งพอได้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ Ancient Sphinxmon ทำเนี่ยคือการเปลี่ยนมนุษย์พวกนี้ให้กลายเป็นเหมือนกับอิฐบล็อกเอามาสร้างเป็นพีระมิดครับซึ่งการสร้างพีระมิดอันนี้ของ Ancient Sphinxmon นะครับจุดประสงค์คือการฟื้นคืนชีพให้กับดิจิมอนร่างสุดยอดตัวหนึ่งนั่นก็คือฟาโรมอนครับผมคือแบบว่าตอนนี้อ้างอิงถึงเรื่องความเป็นดิจิมอนอียิปต์กันเต็มที่เลยนะครับมีมามิมอน Ancient Sphinxmon ที่ต้องการฟื้นคืนชีพให้กับฟาโรมอนใช่ไหมครับซึ่งจากที่ดูทรงพีระมิดที่ Ancient Sphinxmon มีการรวบรวมมนุษย์มานี่บอกเลยว่าจำนวนต้องมหาศาลจริงๆนะตรงนี้นะครับสร้างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมามิมอนเองก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไงแต่ทีนี้มามิมอนเนี่ยให้คำตอบได้ว่าสิ่งที่ Ancient Sphinxmon ทำถ้าหากว่าการฟื้นคืนชีพให้กับฟาโรมอนมันสมบูรณ์แบบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมนุษยชาติจะต้องสูญสิ้นอารยธรรมเป็นแน่แท้ซึ่งการสูญสิ้นอารยธรรมในที่นี้คือแบบไม่ใช่ฟาโรมอนตื่นขึ้นมาแล้วจะฆ่าทุกคนนะครับคือหมายความว่าฟาโรมอนเนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองของบนโลกนี้มนุษย์ทุกตนที่มีอยู่บนโลกนี้จะต้องสูญเสียอารยธรรมของความเป็นมนุษย์ไปและตกอยู่ภายใต้การควบคุมของฟาโรมอนนั่นคือสิ่งที่ Ancient Sphinxmon ต้องการจะทำแล้วก็ฟาโรมอนก็คงมีศักยภาพในการทำแบบนั้นจริงๆนั่นแหละครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวนะครับเราจะไม่ได้เห็นฟาโรมอนมีการมาแผลงฤทธิ์อะไรนะแต่ว่ามีภาพประกอบขึ้นมาเฉยๆว่ามามิมอนเนี่ยเขานึกภาพเป็นฟาโรมอนเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงซึ่งในจังหวะที่พีระมิดกำลังมีการก่อร่างสร้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนั้นเด็กที่ถูกเลือกที่รอดอยู่ก็คือเป็นแค่รูรี่คนเดียวซึ่งรูรี่ก็ต่อสู้ร่วมกับรามอมอนไปเนาะโดยที่ว่าคิโยชิโร่กับฮิโร่ก็กลายเป็นอิฐบล็อกไปแล้วนั่นเองครับซึ่ง story อันเนี้ยใช้คำว่าเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้ได้นะครับรูริเองเขาก็ไม่อยากให้โลกใบนี้สูญสิ้นไปด้วยเหตุการณ์นี้แล้วตรงนี้นะครับบทก็มาเลยนะคือรามอมอนกับรูริเนี่ยเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมากันนะครับว่าที่ผ่านมาโลกของเรามันสนุกนะมีสิ่งให้เรียนรู้ต่างๆนานามากมายได้ออกผจญภัยได้เห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่เราจะไม่ยอมให้โลกใบนี้ตกอยู่ใต้อานัตของดิจิมอนร่างสุดยอดเพียงตนเดียวที่ต้องการปกครองโลกใบนี้เด็ดขาดกล่าวคือทั้งลามอมอนแล้วก็รูริเนี่ยเขาต้องการที่จะหยุดการคืนชีพของฟาโรมอนนะครับผมเพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ซึ่งนี่แหละครับ story ของการวิวัฒนาการร่างสุดยอดส่วนใหญ่จะมาซึ่งเรื่องของการช่วยโลกนั่นเองครับผมก็เลยเป็นประเด็นทำให้รูริกับลาโมมอนนั้นสามารถเชื่อมโยงจิตสัมพันธ์และวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดได้ครับซึ่งร่างสุดยอดของลามอมอนก็คือเดียบิดมอนนั่นเองเนาะซึ่งพอวิวัฒนาการเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้พอจะต่อกรกับ Ancient Sphinxmon ได้แล้วเพราะว่า Ancient Sphinxmon เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า เป็นดิจิมอนไม่ใช่ร่างสุดยอดธรรมดาไงนะครับเขาเป็นร่างสุดยอดที่เก่งโคตรๆเลยมีพลังสเกลระดับนักรบในตำนานอย่างนี้มีท่าไม้ตายก็คือ Dark Blast เอาไว้ยิงลำแสงทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูได้ใช่ไหมครับแต่การต่อสู้ครั้งนั้นเจอเดียบิดมอนเข้าไปก็พอที่จะพลิกเกมกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบนะแล้วก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาทีนี้เนี่ยในจังหวะที่มันจะมีช่วงที่ Ancient Sphinxmon ใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Necro Eclipse ครับผมซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่เปิดมิติสู่โลกแห่งความตายครับซึ่งอันนี้แหละครับตั้งใจจะใช้ปลิดชีพเดียบิดมอนแต่ว่าเดียบิดมอนก็สามารถใช้จังหวะการโจมตีเพื่อเลี่ยงการโดนท่าไม้ตายนี้และสุดท้ายคนที่โดนดึงไปยังโลกแห่งความตายก็จะกลายเป็น Ancient Sphinxmon ซะเองครับพอถูกดูดกลับไปสู่โลกแห่งความตายเสร็จแล้วการคืนชีพฟาโรมอนก็ถูกระงับไปด้วยประการฉะนี้และพวกมนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนเป็นอิฐบล็อกกำลังก่อสร้างเป็นพีระมิดอยู่นั้นก็ถูกปลดปล่อยวิญญาณและก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ครับซึ่งสุดท้ายแล้วตัวของมามิมอนเนี่ยเขาก็จะมีการพูดไว้นะครับคือเขาก็ดูสักการะบูชาฟาโรมอนดีนะครับเขาบอกว่าโลกใบนี้อยากจะให้มันเป็นไปแบบที่ควรเป็นมากกว่าไม่ต้องมีใครมาปกครองอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตอนหนึ่งที่มามิมอนผู้เป็นศัตรูที่เราได้เห็นกันมาตั้งแต่ตอนที่2เลยอย่างเงี้ยมามีส่วนร่วมในศึกนี้นะครับผมผมก็รู้สึกว่าชอบดีแล้วก็เกลี่ยบทของดิจิมอนฝั่งพระเอกได้ค่อนข้างโอเคครับทีนี้ต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือคุทีลามอนครับผมดิจิมอนร่างสุดยอดตัวนี้นะครับผมปรากฏตัวขึ้นมาในตอนที่60นะรูปร่างหน้าตาของมันก็ใครเห็นก็จะนึกถึงรูปแบบเดียวกันครับผมก็คือจะเป็นมารินแองเจมอนหรือเปล่าว่านะครับซึ่งไอตัวนี้ก็มีหน้าตาละไม้คล้ายกันนะครับแต่ว่าดูแล้วยังไงก็รู้ว่าเป็นตัวร้ายเลยนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยสภาพที่เห็นตอนเนื้อเรื่องคือมันเหมือนกับเป็นร่างเหี่ยวๆแห้งๆนอนอยู่ในน้ำนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะยังไม่ใช่ร่างที่มันแบบว่าตื่นขึ้นมาเต็มที่เป็นร่างที่มันเหมือนกับจำศีลอะไรบางอย่างโดยที่ว่าดิจิมอนที่มาดำเนินการก่อนหน้านั้นนะครับจะเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าฮังโยมอนซึ่งฮังโยมอนตัวนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามันดิจิมอนออกแนวชาวประมงนะซึ่งตัวของมันนะครับผมนำสิ่งที่มีชื่อว่าน้ำแห่งชีวิตครับผมทีนี้เอาน้ำแห่งชีวิตเนี่ยไปราดใส่พวกมนุษย์พอราดใส่พวกมนุษย์เสร็จปุ๊บเนี่ยข้อมูลในร่างกายของมนุษย์จะถูกแปรเปลี่ยนให้เป็นข้อมูลของน้ำที่หลั่งไหลออกมาสู่โลกใบนี้ซึ่งมันทำให้เกิดเป็นน้ำดิจิทัลขึ้นมาที่โลกมนุษย์เปรียบเสมือนเป็นน้ำที่ท่วมจริงจังเลยครับซึ่งวิธีการนี้แหละครับผมจะทำให้ตัวของคูทีรามอนก็สามารถที่จะปกครองโลกใบนี้ได้เพราะว่าถ้าเอาข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยคูทีรามอนถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความแข็งแกร่งใต้ท้องทะเลเป็นปีศาจแห่งผืนทะเลเลยก็ว่าได้ครับผมซึ่งแผนการนี้ก็เหมือนกับว่าให้ฮังโยมอนเนี่ยค่อยๆไปทำให้น้ำเอ่อล้นมาจากพวกมนุษย์นะครับโดยการกระจายพวกน้ำแห่งชีวิตอะไรพวกนี้ไปมากมายเนาะโดยที่ว่าพวกฮีโร่เนี่ยก็รู้ว่าคดีนี้มันไม่ชอบมาพากลเลยนะมันดูอันตรายอ่ะเขาก็เลยพยายามสืบเรื่องสืบราวกันไปจนได้เจอกับคูทีรามอนพอคูทีรามอนมันฟื้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยครับฮีโร่กับรูริโดนไปก่อนแล้วครับผมคือเหมือนกับว่าโดนสาดน้ำแห่งชีวิตใส่น้ำทะลักออกมาจากร่างกายนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ดูตอนนี้นะโอ้โหท่านผู้ชม รู้สึกกันยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เห็นภาพว่าน้ำทะลักออกมาจากปากจากตาของมนุษย์นะอันนี้คือแบบเป็นฉากสยองขวัญดีๆนี่เองเลยครับซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นอย่างนี้คนที่เหลือรอดเพียงคนเดียวก็คือรุ่นพี่ฮิกาชิบิทาริคิโยชิโร่นั่นเองครับซึ่งรุ่นพี่เองก็ด้วยความที่ว่าเหลือคนเดียวก็หวาดหวั่นนิดนึงนะครับว่าตัวเองจะไปทำอะไรได้กลัวนะกลัวนะอะไรแบบนี้นะครับโดยที่ว่าคนที่เป็นตัวฉุดก็ต้องแน่นอนครับผมดิจิมอนคู่หูอย่างเททิสมอนนั่นเองครับโดยการต่อสู้เนี่ยมันดำเนินไปโดยที่คุทีลามอนกำลังสนุกสนานนะครับเหมือนกับว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นเด็กอะครับแต่มันมีพลังมหาศาลทุกคนนึกออกไหมก็คือว่ามันค่อยๆให้น้ำแห่งชีวิตเนี่ยกระจัดกระจายไปแล้วก็มนุษย์ค่อยๆหลั่งน้ำออกมาเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนคำพูดแปลกๆมนุษย์เนี่ยก็มีน้ำทะลักออกมาจากร่างกายเรื่อยๆเอ้ยดีขึ้นไหมวะ เอาเป็นว่ามันคือภาพที่เห็นตามนี้แหละครับก็คือว่าพอมีน้ำออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็เริ่มท่วมโลกใบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสเกลมาอีกแล้วครับผมสเกลล้างโลกครับล้างจริงๆนะครับมาเป็นน้ำเยอะแยะมากมายเลยโดยที่ตอนนั้นนะครับคิโยชิโร่ก็เริ่มที่จะสิ้นหวังแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วแต่เททิสมอนที่มาให้กำลังใจมันก็ทำให้คิโยชิโร่กับเททิสมอนเนี่ยได้นึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วคิโยชิโร่ผู้เป็นรุ่นพี่ปอดแหกเนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าเฮ้ยมันเจอเรื่องแบบชวนหัวใจวายทั้งนั้นเลยนะแต่ก็ผ่านมาได้ไม่ใช่เหรอ darling นะเททิสมอนก็จะมีการให้กำลังใจแบบนี้และในระยะเวลานี้ที่เหลือรอดเพียงคนเดียวจะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้นะต้องช่วยโลกใบนี้แล้วก็ต้องช่วยพวกฮิโร่กับลูริให้ได้เลยก็เลยประสานใจกันอีกครั้งหนึ่งกำเนิดเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่มีชื่อว่าแอมฟิมอนนั่นเองครับซึ่งผมชอบมากสายนี้นะครับผมมาจากเจลิมอนเด็กเฮลเฮลนะครับผมกลายเป็นเทสลาเจลิมอนจอมแก่นแก้วนะหลังจากนั้นกลายเป็นสาวเสน่ห์อย่างเททิสมอนและทีนี้กลายมาเป็นหุ่นรบเรือดำน้ำซะอย่างนั้นเลยครับซึ่งพอเป็นแอมฟิมอนนะครับผมก็สามารถที่จะต่อสู้กับคุทีลามอนได้แล้วซึ่งก็มีการปะทะกันไปปะทะกันมาแล้วแอมฟิมอนก็ปิดด้วยท่าไม้ตายไรเบิร์นเบรกครับผมก็ทำให้คุทีลามอนหมดสภาพไปซึ่งพอหมดสภาพไปปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำที่เขาอุตส่าห์สั่งสมมาให้เป็นแบบทะเลขนาดนี้เพื่อที่มันจะกลายเป็นพื้นที่ที่เขาล่องแล่นเล่นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวคุทีลามอนก็ผิดหวังเสียใจว่าทำไมต้องมีคนมาขัดขวางด้วยพวกใจร้ายอ้าวพวกใจร้ายแหมจะทำลายโลกอยู่แมปนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะว่าตัวคุทีลามอนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่มีพลังเยอะมหาศาลขนาดนี้แต่เขาก็มีความเป็นเด็กที่ต้องการให้มีน้ำเต็มโลกใบนี้เพื่อเขาจะได้แหวกว่ายไปที่นู่นที่นี่ได้นั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วโดนพระรองอย่างคิโยชิโร่เล่นไปก็พ่ายแพ้นะครับพอพ่ายแพ้เสร็จปุ๊บก็เอาน้ำกลับคืนสู่ร่างกายของมนุษย์ทุกคนและน้ำก็เหือดแห้งไปจนหมดนั่นเองครับโดยตัวคุทีลามอนก็จะได้รับ message จากแอมฟิมอนมีการพูดให้ข้อคิดนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าแค่ได้อยู่กับพวกมนุษย์ได้หลงรักพวกมนุษย์เนี่ยพวกเราก็สนุกได้แล้วไม่ต้องมีน้ำทะเลอะไรพวกนี้ให้มันมากมายหรอกนะก็อารมณ์พูดประมาณเตือนสติคุทีลามอนสุดท้ายแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขากลับใจได้หรือเปล่านะและดิจิมอนตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับผมโอ้โหตัวนี้บอกได้เลยว่าโคตรเซอร์ไพรส์นะคือซีดมิเลเนียมอนนั่นเองครับซีดมิเลเนียมอนนะครับก็จะเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่ปรากฏขึ้นมาในตอนที่ 61 ครับผมใช้คำว่าต่อมาจากของตอนคุทีลามอนเลยนั่นเองครับในตอน 61 นี้นะครับมันจะมีเรื่องราวของตัวละครใช้คำว่าเป็นคู่หนึ่งกันละกันนะครับคือเขาชื่อโทรุกับชื่อมานามิครับสองคนเนี่ยเขาเป็นคู่มั่นกันแล้วก็เป็นนักวิจัยช่วยกันทำงานนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งมันเป็นการวิจัยที่เรามารู้ตอนท้ายว่า วิจัยเกี่ยวกับการเปิดมิติอะไรบางอย่างเกี่ยวกับดิจิตอลซึ่งระหว่างที่คุณมานามิผู้เป็นผู้หญิงผู้เป็นคู่หมั้นฝั่งหญิงเนาะเขากำลังทำข้อมูลไปข้อมูลมาครับอยู่ๆมิติมันเปิดขึ้นมาแล้วทีนี้มันเหมือนมีคริสตัลของมูนมิเลเนียมอนพุ่งเข้าระเบิดมาใส่เขานะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่ระเบิดตอนแรกเราไม่ได้เห็นนะว่าเป็นมูนมิเลเนียมอนหรือเปล่าครับเหตุการณ์นั้นนะครับทำให้มานามิเขาต้องตายไปนะพอมานามิตายไปโทโอรุผู้เป็นคู่หมั้นเนี่ยเขาก็แบบเสียสติไปเลยนะครับแต่ทีนี้มันดันเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ว่าศพของมานามินะครับหนึ่งคือไม่ได้รับการทำพิธีทางศาสนาแต่อย่างใดนะและทีนี้โทโอรุที่เขายังไม่ค่อยจะรับการตายของภรรยาเขาได้เขาก็ขอเก็บศพไว้ก่อนแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกเรื่องนี้ให้กับพ่อกับแม่เขารู้ด้วยนะครับและทีนี้ก็จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อโคโตฮะนะคนนี้เป็นเพื่อนของรูรินอกจากเป็นเพื่อนของรูริแล้วเขายังเป็นน้องสาวของโทโอรุด้วยซึ่งคู่หมั้นของพี่ชายตายไปแต่พี่ชายไม่ยอมจัดการศพให้เรียบร้อยแล้วมันก็กลายเป็นเหตุการณ์ที่โคโตฮะต้องมาเจอเรื่องประหลาดครับผมคือศพของว่าที่พี่สะใภ้นั้นเดินได้นะครับผมคือในช่วงกลางคืนเนี่ยเหมือนกับจะมีอะไรไม่รู้เดินตึกตักตึกตักไปซึ่งชัดเลยครับผมว่าเป็นพี่มานามินี่เองแล้วก็งงๆเรื่องนี้ก็เลยไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโฮโลแกรม ghost อย่างพวกพระเอกนั่นเองครับก็เลยมีการมาสืบเรื่องสืบราวกันซึ่งพอสืบเรื่องสืบราวไปเสร็จแล้วเราจะได้เห็นว่ามานามิเนี่ยเขาก็มาอยู่กับโทโอรุที่ยังรับการตายของแฟนเขาไม่ได้นะครับแต่ทีนี้ความน่ากลัวมันก็คือดิจิมอนที่สิงอยู่ในร่างของมานามิคนนี้เขามีความสามารถในการดูดกลืนพลังชีวิตของมนุษย์ได้ด้วยจังหวะที่พวกฮีโร่มาเจอนะครับว่าตอนกลางคืนตามนัดเนี่ยเขาโผล่มาจริงๆนะเขามาอยู่กับพี่โทโอรุแล้วทีนี้เขาก็ดูดกลืนพลังวิญญาณของพี่โทโอรุแล้วพอตรงนี้มันก็เป็นประเด็นที่พวกฮีโร่ต้องมาช่วยเลยนะครับก็ยังไม่รู้นะว่าดิจิมอนตัวไหนที่สิงอยู่ในตัวของมานามิแต่สุดท้ายเมื่อมีการเปิดเผยมาจังหวะนี้ผมว่าแฟนๆหลายๆคนเซอร์ไพรส์ครับว่าไอตัวซีดมิเลเนียมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนระดับแบบตำนานเลยนะโอ้โหแบบโคตรเก่งทำไมถึงมาปรากฏตัวในฐานะที่เป็นดิจิมอนที่สิงร่างมนุษย์ได้แบบนี้นะแต่เขาก็มีคำอธิบายนะครับลองฟังต่อคือซีดมิเลเนียมอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยอังโกลามอนตัวแรกเลยนะครับที่กังวลเขาเป็นดิจิมอนผู้รู้เยอะนะครับเขาก็จะมีข้อมูลกังวลเลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นซีดมิเลเนียมอนโผล่มาอย่างเงี้ยมันอาจจะทำลายมิติทำลายโลกใบนี้ยังไงก็ได้นะพลังมันมหาศาลขนาดนั้นเลยแล้วขณะที่ซีดมิเลเนียมอนเผยตัวออกมาแล้วกำลังจะอาละวาดใช่ไหมก็ได้ยินเสียงของมานามินะมานามิเนี่ยครับใช้คำว่าเขาอยู่ในสภาพที่เป็นวิญญาณกึ่งตายแล้วล่ะครับเตรียมไปสู่โลกนู้นแล้วแต่ทีนี้เนี่ยตอนที่เขาโดนระเบิดที่เป็นอุบัติเหตุตอนแรกเหมือนเขาถูกฉุดรั้งวิญญาณไว้โดยมูนมิเลเนียมอนแล้วมูนมิเลเนียมอนก็เข้าไปสถิตอยู่ในร่างของมานามิเพื่อรอวันคืนชีพเป็นซีดมิเลเนียมอนวงเล็บที่สมบูรณ์ครับซึ่งหมายความว่าซีดมิเลเนียมอนตอนนี้มันยังไม่ได้ full power สักเท่าไหร่นะเมื่อกี้จังหวะที่มันดูดพลังของพี่โทรุไปแล้วมันจะมีช่วงที่ดูดพลังวิญญาณของคิโยชิโร่ไปด้วยครับตอนที่โผล่มาแล้วทุกคนจับได้เนี่ยว่าคุณมานามิกำลังทำอะไรแปลกๆอยู่มานามิเนี่ยเขาจะพูดนะซึ่งตอนนั้นเข้าใจว่าเป็นซีดมิเลเนียมอนที่สิงอยู่ในร่างนั่นแหละนะเขาพูดว่ามนุษย์อยู่เต็มเลยฉันจะได้คืนชีพสักทีหนึ่ง ซึ่งพอพูดอย่างนี้เสร็จแล้วก็หมายความว่าเขาต้องการค่อยๆกลืนกินพลังงานชีวิตของมนุษย์เพื่อที่จะได้คืนชีพอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับแต่ในเมื่อตอนนี้ความแตกแล้วเขาก็เลยเปิดเผยตัวมาเพื่อที่จะต่อสู้กับพวกฮีโร่ก่อนและระหว่างที่กำลังจะสู้กันดุเดือดนั้นนะครับอยู่ๆก็มีเสียงของมานามิมาซึ่งเป็นเสียงตัวจริงนะครับเป็นเสียงวิญญาณนั่นแหละที่ว่าตายไปแล้วอ่ะอยากให้โทโอรุยอมรับแล้วพอโทโอรุยอมรับได้เสร็จก็จะให้พวกฮีโร่เนี่ยกำจัดซีดมิเลเนียมอนซึ่งตอนนี้การกำจัดซีดมิเลเนียมอนยังสามารถทำได้ด้วยการโจมตีเข้าไปที่จุดตายของซีดมิเลเนียมอนซึ่งก็คือจุดที่เป็นแกนพลังงานวิญญาณให้กับซีดมิเลเนียมอนตอนนี้นั่นก็คือจุดที่วิญญาณของมานามิอยู่นั่นเองครับเป็นจุดเล็กๆเนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยโทโอรุเขาก็ไม่ยอมนะครับแต่สุดท้ายแล้วมานามิก็เป็นคนเคลียร์ให้นะครับว่าเฮ้ยอยากให้ยอมรับจริงๆนะว่าฉันตายไปตั้งแต่วันนั้นแล้วแล้วโทโอรุก็เศร้าเสียใจนะครับสุดท้ายพวกฮีโร่ก็ใช้พลังของดิจิมอนของตัวเองนะครับผมตอนนั้นก็คือเป็นร่างสุดยอดกันใช่ไหมโจมตีกระหน่ำเข้าไปป้งปังป้งปังวิญญาณของมานามิที่อยู่ในจุดของร่างของซีดมิเลเนียมอนก็ถูกทำลายไปแล้วซีดมิเลเนียมอนก็หมดพลังลงครับซึ่งอันนี้สันนิษฐานได้นะครับว่าถ้าซีดมิเลเนียมอนมันดูดกลืนพลังแล้วก็คืนชีพสมบูรณ์กว่านี้นะพวกฮีโร่ไม่มีทางชนะได้ครับผมเพราะมันจะไม่มีจุดอ่อนให้โจมตีครับซึ่งพอซีดมิเลเนียมอนพ่ายแพ้ไปแล้วเขาก็ตกลงมาเป็นเพชรของมูนมิเลเนียมอนนะซึ่งเพชรของมูนมิเลเนียมอนอันนั้นฮีโร่ก็เป็นคนอาสาที่จะเก็บดูแลรักษาไว้นะครับซึ่งตอนแรกทั้งรุ่นพี่คิโยชิโร่กับรูริเนี่ยเขาก็ห่วงนะว่าถ้ามันเกิดอาละวาดขึ้นมาเราจะทำยังไงฮีโร่ก็บอกว่าไม่เป็นไรถึงตอนนั้นพวกเราก็ร่วมมือกันแล้วก็จัดการมันอีกก็ได้นี่คำถามของผมคือถ้ามันสิงร่างฮีโร่ขึ้นมาแล้วทีนี้มันเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านี้จะทำยังไงวะเนี่ยนะแต่ก็สุดท้ายแล้วเท่าที่จบเนื้อเรื่องไปก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้ครับผมฮีโร่น่าจะเก็บไอ้เพชรของมูนมิเลเนียมอนไว้ได้อย่างดีนั่นเองนะหรือก็คือว่ามูนมิเลเนียมอนไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาสามารถออกมาอาละวาดได้อีกครั้งหนึ่งครับถือเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่สเกลใหญ่ไม่คิดเลยว่าจะเอามาใส่ใน story ที่ว่าเข้าไปอยู่ในร่างของมนุษย์แต่สุดท้ายแล้วตรงนี้มันก็เป็นตัวตอบได้ว่าทำไมพวกฮีโร่ยังพอสามารถเอาชนะซีดมิเลเนียมอนได้นั่นเองครับ เล่าในฐานะโฮโลแกรมโกสก็จะมีบทประมาณนี้นะสำหรับซีดมิเลเนียมอนครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของดิจิมอนร่างสุดยอดที่ปรากฏขึ้นมาในภาค Ghost Game part ที่ 2 นี้นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกแบบว่าหลอนๆขนลุกกับ story ของตัวไหนบ้างหรือมีประเด็นตรงไหนอยากจะมาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันอย่างนี้ก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ